สวัสดีครับ เช้าวันที่ 28 มีนาคม ปี 2565 นะครับ วันนี้เราก็มาดูโมเดลเป็นโมเดลพัดลมกันบ้างนะครับ ก็สวยงามเป็นพัดลมฝ้าเพดานนะครับ ดาวน์โหลดฟรีได้ตามลิงก์ description ด้านล่างนะครับ <coughs> แล้วก็โมเดลอื่นๆก็ ฝากก็ดาวน์โหลดได้ที่หน้าเว็บนี้นะครับ ผมทำรวมเป็นเว็บรวม หน้าดาวน์โหลดโมเดลฟรีไว้นะครับ 3dtutor.blogspot.com นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วย มีโมเดลจะแชร์อย่างนี้ในทุกๆเช้านะครับ ถ้าไม่ติดภารกิจใดๆก็สามารถดาวน์โหลดกันไปใช้ได้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วย https://utahtd3dtutor.blogspot.com นะครับ ก็ก่อนอื่นเราก็มาเช็คข่าวตอนเช้าก่อนนะครับ ว่ามีข่าวอะไรกันบ้างเช้านี้นะครับ ก็มีวิธีแก้ปัญหา อย่าโอนเรื่องฉ้อโกงออนไลน์แบบฉบับจีน ชอนเพนประกาศเผารางวัลออสการ์ถ้าไม่เสียที่แสดงสุนทรพจน์ปลดล็อกกรุงเทพความเหลื่อมล้ำ ทางการศึกษาข้อควรรู้ ทำอย่างไรเมื่อได้รับเงินโอนผิดบัญชีนะครับ อันนี้น่าสนใจ อันนี้สงครามร้อนหุ้นฟื้นโควิดค้างเราอยู่ได้อย่างสามัญ หุ้นฟื้นจริงเหรอ มันเป็นการกระเด้งเพื่อจะลงไหมนะครับ อันนี้ผมก็คาดเดาเอา โอเคไม่เป็นไร เรามาดู ตัวโมเดลกันตัวนี้นะครับ ก็ วันนี้เราจะใช้เป็น V-Ray นะครับ ก็ผมสร้าง box ไว้แล้วนะครับ ตรงนี้นะครับ โมเดลมี 653,616 poly กับ 613,551 Vertex นะครับ frame rate สำหรับ GTX 1050 ของผมก็ประมาณ 91 114 แล้วแต่ว่าซูมเข้าซูมออกเล็กใหญ่แค่ไหนนะครับ ถ้า frame rate ก็คือถ้าเกิดเมื่อไหร่กระตุก ก็คือจะต่ำกว่า 24 เฟรมต่อวินะครับ 11 เฟรมต่อวิก็กระตุกแล้วนะครับ 11 เฟรมก็ยังพอได้อยู่ ถ้าต่ำกว่านั้นก็คือจะกระตุก นั่นคือเฟรมความหมายของ frame rate นะครับ อันนี้ก็ตอนนี้เราจะใช้ V-Ray กัน ผมจะโหลดค่า V-Ray Setup ขึ้นมานะครับ แล้วก็ ด้วยความที่เป็นพัดลมนะครับ จะสอนทำแอนิเมชัน ง่ายๆนะครับ ในการหมุนพัดลม นะครับ ก่อนอื่นเลยก็ผมจะให้ไปสร้าง helper ไว้นะครับ ที่อยู่ center ของตัวแท่งแกนหมุนนะครับ วิธีการก็คือไปที่ create นะครับ แล้วก็ไปที่หัวข้อ helper แล้วก็สร้าง dummy ขึ้นมานะครับ อย่างเนี่ยสร้าง dummy ไว้ตรงนี้นะครับ อันนั้นไม่เอาแล้วกัน สร้าง dummy ไว้ตรงนี้นะครับ แล้วก็ผมสร้างไว้แล้วนะครับ แล้วก็ดึงมาลายเนี่ยดึงมาให้อยู่ center ของตัวพัดลมนะครับ ดึงมาให้อยู่ center ของตัวพัดลมนะครับ ก็ ขออนุญาตลบนะครับว่าทำไปแล้ว ก็วางให้อยู่ที่ center ของพัดลมในลักษณะนี้นะครับ คราวนี้อันนี้เราจะเอามาไว้เป็นแกนหมุนนะครับ ของใบพัดของเรา ก็ดูให้ โอเค แล้วหลังจากนั้นเราก็ใช้คำสั่ง คลิกไปที่ใบพัดลมนะครับ ไปที่โหมด pick นะครับ แล้วก็คลิกไปที่ dummy นะครับหนึ่งครั้ง แล้วก็เมื่อคลิกไปที่ dummy แล้วเรียกโหมดหมุนนะครับ เปลี่ยนโหมดหมุนเป็นหมุนรอบ center วัตถุที่เลือกนะครับ ดูให้แน่ใจว่าตัวนี้เป็นวัตถุที่เลือกเราก็หมุน นะครับ สังเกตแล้วเราก็จะหมุนได้ ลักษณะนี้นะครับ แล้วก็ พอได้ลักษณะนี้แล้วก็ เราก็จะกด N บนคีย์บอร์ดก็ได้นะครับ เพื่อล็อก auto แล้วก็เลื่อนเฟรม ไปตรงนี้นะครับ ตรงสุด100เฟรมก็ได้ แล้วก็ กดกี่รอบไปแล้วก็กด ออกนะครับ แค่นี้เองนะครับ แค่นี้เองแล้วก็เราก็กด play ได้เลย พัดลมก็จะหมุนตามที่เราต้องการนะครับ แล้วก็จะหมุนไปเรื่อยๆ โอเค อันนี้ก็เป็นเทคนิคการทำแอนิเมชันง่ายๆนะครับ แชร์ไว้เป็น วิธีการนะครับที่เขาทำ animate กันแอนิเมชันกันนะครับ โอเค กด Shift F ดูนะครับ โหลด Render Setup เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ ผมจะเช็ค Material นิดนึงว่า Material ตัวนี้เป็น V-Ray ไหมนะครับ ไม่มีเราก็จะได้แก้เวลาทำ V-Ray ในเวอร์ชันใหม่ๆ Customize นะครับ Config โทษนะครับ ผิด ไปที่ Customize นะครับ ไปที่ Preference นะครับ แล้วเช็ค Gamma นะครับ ให้เป็น 2.2 นะครับ เวลา render save สีจะได้ไม่เพี้ยนนะครับ วิธีการแก้สีเพี้ยน ก็คือเราต้องตั้งแกมมาตรงนี้ นะครับ Customize Preference นะครับ แล้วก็ Gamma LUT นะครับ ต้อง enable gamma นะครับ เพราะ V-Ray ตัวเวอร์ชันใหม่ๆ ก็ใช้ แกมมา 2.2 เกือบหมดแล้วนะครับ สำหรับคนที่ใช้มานานๆ จะคุ้นเคยกับการปรับใช้แกมมาเป็น 1 นะครับ อันนี้เรามาดู Material เป็น V-Ray นะครับ ก็ดีแล้วเราก็ไม่ต้องแก้ เอาละเรามา render test กัน V-Ray IPR อันนี้ก็อาจจะสี drop ไปนิดนึงนะครับ จะเห็นมี reflection จากตัว วัสดุที่เป็น environment ที่ผมใช้เป็นประจำทุกวัน ถ้าเพื่อนติดตามก็จะเห็น นะครับ คราวนี้ ผมก็จะ <coughs> ขยับ ด้วยความที่เขามืดไปหน่อยนะครับ ผมจะ hide ตัวนี้ออกไปนะครับ เพื่อให้เห็นตัวแล้วก็ ของพัดลมชัดๆนะครับ โอเค เพราะว่าท้องฟ้าเข้ามาเนี่ยเราก็จะไม่เห็น แล้วก็ตัววัตถุที่เป็น อันนี้เป็นอลูมิเนียมนะครับ สวยงามนะครับ เล็กนิดนึงนะครับจะได้เดี๋ยวผมจะแก้ให้มันไม่เงามากนิดนึงนะครับ ตัวนี้เงาเกินไปนะครับอยากให้เลื่อมๆหน่อย เราก็ลดความเงาเข้าไปนิดนึงนะครับ แล้วก็โอ้ก็ ลดไหม แล้วก็ออกเหลืองๆนิดนึงนะครับ ก็ไม่เหลืองมาก แล้วก็ reflection ก็จะออกส้มๆ สะท้อนแต่ออกส้มๆ เหลืองๆส้มๆแล้วก็ แบบนิดนึงเพื่อให้ออก เลื่อมๆหน่อยไม่แรงมากโอเค แล้วก็ unhide all เอาเพราะว่าตัวเนี้ย ผมทำฝ้าใหญ่เกินไปเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะแก้ฝ้านะครับ ให้ drop ลงไปนิดนึง ลักษณะนี้เพื่อแสงจะได้เข้ามาสัมผัสกับตัวพัดลม ฝ้าเพดานนิดนึงนะครับจะได้ดู สว่างนิดนึง โอเค ตัวนี้จะโหลด library ขึ้นมานิดหน่อยนะครับเพื่อ จริงๆสีก็โอเคแล้วนะครับจริงๆสีก็โอเคแล้วแต่ผมจะ ใส่แสงเข้าไปยิงเข้าไปให้สะท้อนเขานิดนึงนะครับเพื่อจะได้ เพราะว่าฝ้าเพดานเขาชนกับตัว พัดลมแล้วก็ฝ้าเพดานก็ไป drop พัดลมหมดเลยแล้วก็สีก็เลยไม่ขึ้นนะครับไม่รู้ว่า วัสดุอะไรมันจะดูมืดไปหมดเลย นะครับคราวนี้เราก็เลยจะ เร่งสีเขานิดหน่อยนะครับอันนี้ โดยการเอาแสงไฟมายิงง่ายๆก่อนนะครับก็คือใช้ V-Ray Light Dome ก็ได้นะครับ Light นะครับ V-Ray Light นะครับแล้วก็โดม แล้วก็ ปักโดมลงไปแล้วก็เอา ตรงนี้ เอา V-Ray Light VR Map ตัวนี้ซึ่งเป็น HDRI เข้าไปใส่นะครับ อันนี้ก็โอเค หลังจากนั้นเราก็มา IVR กันได้เลยนะครับ ก็ แล้วเราก็มาดูสภาพแสงนิดนึงนะครับ exposure เร่ง exposure ให้ขึ้นมานิดนึง แล้วก็ ผมจะ ใช้เป็น material ทองเหลืองเลยก็แล้วกันจาก library แล้วก็จะเร็ว ทีนี้เนี่ยจะสังเกตว่าเวลาเราใช้ตัวนี้นะครับ ก็จะมี multi sub material จริงๆ อันนี้ดูไม่ยากนะครับ เพราะว่ามี 3 อันเท่านั้นเอง เราก็โหลด library ขึ้นมาก่อนนะครับ แล้วก็เป็นอะไรดี อันนี้ Corona Library ไม่เอา เราเป็น V-Ray Library นะครับ <coughs> แล้วก็เป็นโลหะ ทองแดง อันนี้แล้วกัน ใช้บ่อยๆทุกวัน แล้วก็เพจ ตัวนี้นะครับก็จะได้เป็นโลหะ สวยงามนะครับ ตามแบบ ฉบับ V-Ray อันนี้ก็ใช้คำพูดที่ทุกวันเลย สวยงามตามแบบฉบับ V-Ray อันนี้เราก็ copy วิธีการ replace material ก็ copy material ที่โหลดมาแล้วก็มา paste ทำนะครับ เราไม่ต้องไป select model อะไรใหม่เราก็จะได้ อย่างนี้เลย จะเปลี่ยนใบพัดเป็นไม้ดีไหม น่าจะดีนะ เราเปลี่ยนใบพัดเป็นไม้กันดีกว่า นะครับ จะได้ดู สีดำๆเนี่ยออกไปเราจะเป็นไม้ดีกว่าเนาะ อันนี้เราก็ไปโหลด ไม้มาสักอันหนึ่งนะครับ เป็นใบพัดไม้น่าจะกินใจ อันนี้เคยตัวใบพัดลมลักษณะนี้ก็เคยเห็นในบุญถาวรอยู่เหมือนกันนะครับ ก็ แต่พักหลังไม่ได้เดินไปเดินดูบุญถาวรละ ไม่ค่อยมีเวลาเลย นะครับ ไปเดินดูของดูอะไรเงี้ยโอเค แล้วก็ ใส่ UVW map เข้าไป UVW map lab แล้วก็ box นะครับ material ถูกไหม เดี๋ยวผมหยุดไอตัว V-Ray ตัวนี้ก่อนนะครับ render ก่อน เรามาดูซิว่า ลายไม้ไม่ขึ้น นะครับ เดี๋ยวใช้เปิดไฟให้เป็น2 two light หน่อย นี่เป็นการเป็นไฟเป็น default light นะครับ เป็นแบบ to default light เป็นไฟทำงานนะครับ เราจะได้เห็นตัวเนื้อวัสดุหรืออะไรบ้างนะครับ ผมกด S อันนี้ wrap และ box นะครับ แล้วก็ผมจะ convert เป็น poly ก่อน ผมทำเป็น shortcut ไว้นะครับ ถ้าสังเกตจะใส่เป็นอันนี้เข้าไปโดยตรงก็แล้วกัน แล้วก็ UVW map wrap และ box กด show เอาสัก 20 20 20นะฮะ ดูซิ pattern ขึ้นหรือเปล่า ไม่ยอมขึ้น ไม่เป็นไร เพราะว่าตัวนี้ผมจะมีการสเกลโมเดลมานะครับ อาจจะมีปัญหาเรื่อง UVW map แล้ว map ไม่ขึ้นนะครับ เดี๋ยวเรามาแก้กันก็คือเรามาขยายเป็นสัก 1 เมตรนะครับ แล้วก็เข้าไปใน material อันนี้ผมจะใช้เป็น bitmap ธรรมดานะครับสำหรับตัวนี้ใช้เป็น wood 3 ตัวนี้นะครับ copy bitmap ออกมา จริงๆแล้วถ้าเข้าไปที่ bitmap ตัวนี้ น่าจะโชว์แล้วนะครับ แต่ว่าผมจะใช้เป็น bitmap ธรรมดา จะดีกว่า ไม่ต้องการการสะท้อนอะไรมากมายนะครับตัวนี้ แล้วกดโชว์ เอาละก็ได้พัดลมลายไม้มาแล้วนะครับ อันนี้แล้วก็ลายไม้ก็เอาสัก 50 เซน 50 คูณ 50แล้วก็อันนี้ไม่ต้องแก้ไฮเพราะไฮไม่มีเท่าไหร่ เอาละได้พัดลมลายไม้มาแล้วก็มาดูกัน backdrop นะครับอย่าลืมเปลี่ยนใส่สีวัสดุด้วยเพราะถ้า backdrop ไม่มีสีก็อาจจะดับสีดับก็คือไม่ค่อยขึ้น อย่างที่เป็นอยู่ตอนนี้นะครับ แล้วก็ใช้เป็น V-Ray คอนกรีตขาวก็ได้นะครับ อันนี้ก็ใช้ทุกวันเหมือนกันนะครับเรียบร้อยมาดูซิใช้ IPR icon ก็เรียบร้อยสวยงามดาวน์โหลดตามลิงก์ description นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วย อันนี้ก็ดึง exposure ซะสูงทีเดียวนะครับ มีโมเดลแชร์ที่หน้าเว็บในทุกๆวันนะครับ ถ้าไม่ติดภารกิจใดๆ ก็สามารถเข้าไปดาวน์โหลดกันได้ อันนี้ก็จะเป็น V-Ray Light ที่ของไฟนะครับ ผมก็จะเร่งหน่อยสัก 40 สีจะได้ สว่างขึ้นมานะครับ เราลองเอาตัว material pick up ไปคลิกดูก็ได้ ไอ้ตรงนี้เขาเป็น material ที่ไม่ใช่ V-Ray Light แล้วมันเขากบอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ผมจะเปลี่ยนตรงนี้เป็น V-Ray Light ไปเลย เพราะว่าเขาจะ glow แสงจะได้ glow ขึ้นมา จาก library เบอร์ 5 แล้วกัน <coughs> โอเค ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ มีโมเดลดีๆมาแชร์กันอย่างนี้ในทุกๆเช้านะครับสำหรับวันนี้ก็ น่าจะเหมาะสมกับเวลา ขอบคุณมากครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ